I know that
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ วิสพาร์ค โอเทล รัชดานะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมการปลูกต้นไม้ในสวนแนวตั้ง iGreenwall กันค่ะ
That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Ooh, ooh, how did you know, no? Since you left now, I'm starting to grow. Ooh, ooh, I want you to.
คอนเซปต์ของสวนแนวตั้งนี้ต้องการ layer สูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ ไม้ที่ใช้จะต้องเป็นไม้ที่ทนแดดมากๆ เพราะว่าตรงนี้แดดร้อนแดดจัดมากๆเกือบตลอดทั้งวันนะคะ รวมถึงสีสันที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ขอเป็นแบบที่เป็น random ทาง iGreenwall เราก็จัดให้เลยค่ะ